ยินดีต้อนรับสู่สนามฟุตบอลโคขุนกาบเชิงการแข่งขันกีฬาฟุตบอลเจ็ดคน คู่ชิงชนะเลิศ อะคาเดมี่พบกับโบโลจูเนียร์ เป็นน้องใหม่ที่ในวงการทางแถวบ้านด่านครับ แถวจอมจอม เจอทางตัวผู้เล่น ของทาง แถวตำบลดมนะครับโดยโค้ชปองเยียวันนี้ครับ สัญญาณผู้ตัดสินเริ่มขึ้นครับครึ่งแรกครับคู่ชิงชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกินสิบเอ็ดปีครับระหว่างสุรินทร์ มาชมกันต่อครับ เติมขึ้นมาทางสุรินทร์เทียสหมายเลข ยัง สุรินทร์เทียสได้บอลจ่ายบอลมาสั้นๆไหลมาทางล่างซ้ายครับกลับมาก็เติมขึ้นมา ยกมาที่จังหวะนี้ครับ พลิกมาทางขวาครับติด สุรินทร์เทียสได้บอลอีกทีหนึ่ง ไหลทะลุช่องมาทีเดียวครับเติมขึ้นมาขยับมา ลากชี้ไปอันหน้าล็อกอีกทีหนึ่งติดมาได้สาม ไม่ผ่านหมายเลขสามครับเปิดทิ้งบาน ตัดมาติดตัวไปเล่นของทางสุรินทร์ทีเอสนะครับจับมาปักบอลมานิดนึง มาเลขสามเอาจังหวะนี้หลุดมาเที่ยวกระชากเลยลากชี้ไปโอ้ แบบสูตรจังหวะนี้ครับเติมขึ้นมาครับสุรินทร์ทีเอสเปิดโด่งที่เดิมก็จังหวะนี้ครับตัดออกมาจังหวะโอ้โหไปเข้า หมายเลขสามทุ่มมา ดึงมานิดนึงครับจังหวะ ตรงนี้องค์อาจได้บอลจ่ายบอลสั้นมาให้ขยับมาติดตัวไปเล่นทางบอลจูเนียร์ ดึงมานิดนึงหมายเลขเก้า ไหลมาโอ้โหไหลย้อนหลัง ตัวผู้เล่นของทางไหลมาที่เดิมจังหวะนี้ครับ มาเลขสี่เติมขึ้นมาอีกทีนึงของทาง สุรินทร์ทีเอส ตัดสินไม่ได้ว่านะครับไหลทะลุช่องเดียวหมายเลขห้า ยังไม่ผ่านตัวหลังทางสุรินทร์ทีเอส ริมเส้นทางซ้ายครับจับบอลมาได้ครับไหลมา เปิดทิ้งมา ติดบล็อกของทางวอลจูเนียร์ หมายเลขเก้ามองมายังช่วยกันครับองอาจ ดึงบอลลงมาครับจังหวะมันจะไปไม่ได้ครับติด ขึ้นมาสุภวิทย์ สุภวิทย์หลุดทีเดียวครับสุภวิทย์ได้บอลทีหนึ่งจับบอลได้สุภวิทย์แทงทะลุช่องสุภวิทย์อีกทีหนึ่ง ไม่ผ่านหมายเลข มาถึงหมายเลขเก้าอีกทีนึงครับ เอสได้บอล บัวลอยจูเนียร์ครับยังตามไหมยังได้อยู่อีกทีครับสุรินทร์ทีเอส กาชากติดตัวประเด็นของทาง surin tts academy ไทยทุกช่องที่จังหวะนี้ครับให้สุภวิทย์เอ้ไม่ผ่านมาเลยสามจะเติมขึ้นมาสุภวิทย์ไล่บอลไปยิงครับติดครับโอ้โหอีกทีนึงครับติด โอ้โห หลังนิดนึงยังได้บูกระชากไปไม่ได้เขายิงครับ ชนเสาอีกทีนึงครับ โอ้โห ติดกำแพงครับหมายเลขเก้าของบัวลอยจูเนียร์ครับ ดูครับปัดออกไปครับ บัวลอยจูเนียร์ครับ โอกาสได้บอล มาให้สุภวิทย์ สุภวิทย์เจอกับเลขสามแหมสุภวิทย์ยังบัง ใส่ไปทางขวา ขึ้นมาครับ ลากชี้ไปครับ ไม่ ดึงบอลมาได้นิดนึงจ่ายสั้นๆแทงบอลมาจังหวะนี้ครับ ไปเข้ามือผู้รักครับ อย่างประวิตรสุภวิทย์ได้บอลครับสุภวิทย์เก็บกระชากไปครับความเร็วครับว่องครับไหลมาทาง จับบอลได้ครับ ดึงบอลลงมาครับแทง จะให้สุภวิทย์สุภวิทย์จับบอลได้ไม่ผ่านมาเลยสามสิบสี่ยกขึ้นทีเดียวครับ มาเลยสิบสามสิบสามของหน่วยลอยยังรอจังหวะบอลดึงบอลนิดนึงครับเทียมายิงกันติด มาถึงหมายเลขสิบ สุภวิทย์ ถูกทางสุนเทียส ไหลมาทางซ้ายครับจังหวะนี้ครับเติมขึ้นมาครับสุนเทียสยิงกันทีครับติด อีกทีนึงครับ อีกทีนึงติดอีกทีนึงครับรับมา ฟาวครับขยับมาเติมขึ้นมาครับสายทุช่องมาให้สุภวิทย์มุด ฟาวนะครับ หมายเลขเสาหมายเลขสามมาทำฟาวครับ ดูที่จัดใส่ไปครับ เอามาครับลงบิดหมดเวลาครับ ก็ยังสกอร์ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่ครับ เหลี่ยมขึ้นครับครึ่ง หลังนะครับ ทางบอลจูเนียร์เติมขึ้นมาหมายเลขสาม สาดมาติดตัวประเด็นทางสุรินทร์เทสหมายเลขสิบสุภวิทย์ครับ หมายเลขเก้า ของบอลจูเนียร์ ช่องมาจังหวะนี้จับบอลได้ไหลมา มาทางสายเติมขึ้นมาธนกิจให้สุภวิทย์สุภวิทย์ได้บอลนี่ทีนึงครับหมายเลขสิบสุภวิทย์ได้บอลทิ้งมายิงครับ สุภวิทย์ เติมขึ้นมาทีนึงครับทางหมายเลขสิบ ไหลไปทางขวาอีกทีนึงครับของทางหมายเลขเก้า บัตรมาทีครับ จังหวะนี้ครับ ยังช่วยกันอยู่ครับ สิบ ไหลสิบไหลมาทางหมายเลขเก้า จังหวะนี้ครับ เกลียวที่ครับ โอ้โห ลูกออกไปอีกทีนึงครับปัดออกมาครับผู้รักษาประตู ฟาวก่อนครับเดี๋ยวยกทีเดียวครับมาให้สุภวิทย์ครับ สุภวิทย์ได้บอลเอ้ไม่ทันสุภวิทย์ ได้อีกทีครับบุญลอยจูเนียร์ครับขยับยิงครับ ปัดออกไปครับ สุภวิทย์ครับสุภวิทย์จับบอลได้พลิกยังจับไปได้ครับสุภวิทย์เปิดติดตัวพลังของหมายเลขเก้าอีกทีหนึ่งสุภวิทย์ได้บอลจังหวะนี้ครับโอ้โหยังยังออกมาครับ ยังคล่องตัวเล็กก็ยัง หลุดทีนะครับมาให้เลยฮะหลุดมาครับพลาดเลยครับจังหวะนี้ครับไม่ผ่านครับ เปิดขึ้นมาครับ มาครับจีว่าครับ อีกทีครับจัดใส่ครับโอ้โหชูมันหน้าประตูของทูริเทสครับ อีกทีครับติดโอ้ย สุประวิทย์นะไม้ครับยังไม่ไล่ไปเลยก้าของบอลจูเนียร์ มาถึงทางหมายเลขสิบสาม ไหนบอลมาทางสั้นทางสุนทิสกระชากหลุดมาครับ อีกทีนึงครับมาให้ประวิตรหลุดมาจังหวะนี้ครับหลุดตามมา สุประวิตรได้บอล ยังบังไหลมาให้ธนกิจ บอลไปให้ทางสุประวิตรไม่ถึงหมายเลขสิบเจ็ดตัวนั่นหมายเลขสามของ ได้อีกทีนึงครับองอาจ จังหวะองอาจธีรเดชธีรเดชเต็มขึ้นมา ธีรเดชล็อกอีกทางขวาไหลไปทางให้ทางองอาจ องอาจจังหวะบอลนี้องอาจได้บอลยกมาให้ธีรเดชจังหวะนี้ยิงติด โอ้ต้องเคลียร์มาครับธีรเดชอีกทีหนึ่ง ธีรเดชไหลมาให้ธนกิจ ฟาวนะครับ ธีรเดชติดกับไปโดนกำแพงของตัวแรกของบัวลอยจูเนียร์ ในแดนของทางบัวลอยจูเนียร์อีกทีนึง เคลียร์มาจังหวะนี้ครับถือมันแม่ตุนมองก็ออกมาครับเคลียร์มาอีกทีนะครับ เคลียร์มาครับเติมเติมขึ้นมาครับ ยังติด ไหลมา สิงโตนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่ง เวลาหลังนะครับ จบเกมก็ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับคู่ชิงชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกินสิบเอ็ดปี โอ้ไปติดนะครับโอ้โห เข้าไปครับ เข้าไปครับ ตัดออกได้ครับโอ้โห ไม่เข้ามาเลขสิบครับ ของบัวลอยจูเนียร์ครับ เข้าไปครับโอ้โหปัดมาก็เข้าไปครับโอ้โห เข้าไปครับ เรียบร้อยครับคนที่สี่ของทาง surin tts academy เรียบร้อยครับ ผลการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกินสิบเอ็ดปีได้แก่ surin tts academy ครับ โอ้โห ช่วงนี้กำลัง ทำพิธีมอบถ้วยรางวัล มอบถ้วยและเงินรางวัลนะครับให้แก่นักกีฬา
ครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสาม เป็นแชมป์ครับ ใครเดียวเอาถ่าย